พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญลมหายใจซึ่งเป็นรูปมากกว่าอุเบกขาซึ่งเป็นนาม หรือครับ เป็นเพราะเข้านิพพานง่ายกว่าใช่หรือไม่ครับ
ก็อุเบกขาก็ตรัสไปเยอะอยู่นะ อันนี้ลมหายใจพระองค์ก็สรรเสริญไว้มากถ้า ที่เห็นประโยชน์ก็คือมันจะทำให้เปรียบเทียบเห็นการเกิดดับของจิตเนี่ยง่ายกว่า นะ เพราะเวลาที่จิตเกิดดับเนี่ยเราจะเทียบกับรูปได้ว่ารูปเรายังไม่ตายนะ แต่ถ้าไปเกาะกับอุเบกขาหรือนามธรรมอื่นเนี่ย ความไวของนามธรรมในการเกิดดับเนี่ย มันคล้ายๆกันเราจะสังเกตไม่ค่อยออกว่า ไม่รู้ว่าอุเบกขาดับหรือว่า วิญญาณดับนะ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับลมหายใจเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า เวลาจิตหายจากลมหายใจไป เรายังไม่ตายนะสิ่งที่หายไปจากการรับรู้ลมก็คือวิญญาณนั่นคือเราจะเห็นจิตเกิดดับทันทีนะ